นี่คือสะพานอ่ายจ้ายนะครับของเมืองจีน อันนี้อยู่ในเมืองฟูหลงเจิ้นแล้วโอ้โหอยู่สูงมากนะครับแล้วก็เห็นไหมก่อนที่จะลงมาตรงนี้เมื่อกี้อยู่ข้างบนบนสูงเลยแล้วก็นั่งลิฟต์ลงมา นั่งลิฟต์ลงมาตรงนี้ นี่มีประตู เข้ามาเดินนะครับมีเวลา 20 นาทีใช่ไหม
来来来，这边峡谷给大家讲一下啊。这个桥可以走过去，中间也可以，反正我们待会儿要走
เข้าไป
ชอบดีมากเลยอ่ะเนี่ย 你走到中间也可以，来我讲一下。
คืออะไรห้ามเข้าเข้าได้
แล้วไปยืน ไม่ไปยืนเหรอ
ไปยืนจริงไหม
ไปยืนแล้วไปยืนไม่รู้อ่ะไปยืนแล้วทำท่าตามหุ่นนั่นนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับมาแล้ว เอาหัวออกไปดิลองเอ็นยังไงใช้ได้ใช่ นะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง เหมือนตัวเตี้ยมาหน่อยครับหัวไม่ได้อยู่ข้างบน
ก็ล็อก
หัวไม่กล้าล็อก
ตรงนี้ ยืนตรงนี้เร็ว เร็วเร็วนี่ยืน
อี
拍照。哦，คิดว่าเข้าทาง
เดินย้อนกลับ
เหมือนเขาให้เดินทางนู้น
ไม่ก็เดินย้อนกลับได้มันจะวนไปสุดเลยไหมอ่ะเวลาไม่พอ
ทางข้ามนี่ป่ะ
ก็ไปเดินดู
本来要挡。
อ๋อ นะ อันนี้ นี่เลยหนึ่งสองสาม นี่สวย นี่อีกทีอันนี้อีกที หมอกเยอะมากเนี่ยหนึ่งสองสาม ข้างล่างเป็นหมู่บ้านอ่ายจ้ายครับ หมอกลงเยอะมาก
เพลงบรรยากาศ ยืนเนี่ย เอาที่สูงๆหน่อยหนึ่งสองสาม ไป สวยไหม เห็นข้างล่างนี่
ได้ไปเอามั่ง นี่เลยเนี่ยตรงเนี้ยเห็น ไปอยู่ตรงนู้นเลยเห็นหมู่บ้านด้วยแหละ มาถึงข้างน้ำอีกขยับมาอีก
เยอะไปปะ
จ้าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม นี่
รถมันวิ่งอ่ะดึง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 
ใช่ ก็ข้างบนเขาทำเป็นถนนไง แต่เราทำด้วยโครงเหล็กของสุดยอดอะ ผลงานและความยิ่งใหญ่ของสะพานในเมืองจีนนะ สร้างในโครงเหล็กนะตรงนี้เป็นที่คนเดินเที่ยวนะจะมีสองฝั่งซ้ายขวาส่วนข้างบนนะจะเป็นที่รถวิ่ง ที่วิ่งเจาะทะลุภูเขาออกมานะครับ ดูว่าสูงไหมอ่ะ สูงมากอ่ะผมยังกลัวเลยไม่กล้าดูขาสั้น แต่ยังพอได้อ่ะก็หลายคนเดินกันก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องใจสู้ นะ ดีนะมันติดโครงเหล็กนะมันมองไม่ค่อยเห็น จะยื่นอุปกรณ์ไปก็ไม่ได้กลัวหล่นหล่น จบเลย ไอ้ยะ อัน
你小子已经啥子？
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
你要去他们家的那个，你要进他们的
โอ้ยเขามีโดรนเห็นไหม
我没有
จะเย็นไหมสะพานกระจกอ่ะ
กลัว
กลัว กลัวสูงจริงเนี่ย นี่ตรงนี้นะ จะไปเจอสะพานกระจกไอ้ที่มัน แคนยอนเนี่ยน่ากลัวอย่างนี้ มันข้ามเขาเลยอะ
เนี่ยก็เลี้ยวนี่ได้แล้ว
เลี้ยวใช่ไหม
เลี้ยว
ได้ ได้ยืนไปยืนตรงมุมนั้นเลยเร็ววิ่งจุดเร็วๆ เห็นไหมมาหนึ่งสองสาม สวยหนึ่งสอง
搞个秋天，秋千
ไป
啊，搞个秋千蹦极。
อยากท่าถ่ายรูปครับมาแล้ว
你给不给的？
哎哎哎，别照相，
อ่ะ
快过去过去。
对不起เร็วเร็วเร็ว谢谢。ตาลคนละมุม
你这话话不到的，成龙子。
หนึ่งสอง หนึ่งสอง อลังการงานสร้าง มันต้องใช้กล้อง action แล้วอะ แล้วก็ เพราะว่าฝนมันตกนะครับเราจะเอากล้อง DJI Osmo มาไม่ได้ ครับ เราต้องใช้กล้อง Action Cam ตัวนี้กันน้ำได้ Insta 360 S Pro ครับ
啊，
ข้างล่างที่ข้างหน้าเป็นถนนริบๆตรงไปนู่นนะครับมันก็จะเป็น ทางที่เจาะเข้า
走回去。
โอเค อยู่ตรงนิ้ว
ทำไมไม่เห็นนะ
เอาใหม่ครับ เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้เธออยู่ตรงนั้น <coughs> แดงห่างอ่ะเอาใหม่
เอ้ยหันนี่ดิ เออ อะยังเห็นป่ะเห็นป่ะ
ได้ ได้
สูงๆหน่อย
แต่งั้นตัวต้องอยู่ตรงนี้
สูง
เห็นละอ่ะ นะ หนึ่งสอง ไป โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเพราะว่า ถ่ายรูปก็ครบแล้วในไฮไลท์ต่างๆเดี๋ยวไปถ่ายข้างบนต่อครับถ่ายข้างบนต่อว่ามีอะไรดูบ้าง เด็กจริงงอแงครับ <laughs> เงียบแล้ว ดุทีเดียวเงียบเลยอ่ะ
เจอพ่อดูเจอพ่อดู
เจอพ่อดูครับมึงโดน
ไปสักที
เอาไหม
ลื่น
แต่มันเรื่องไม่เอาละอันตรายตามไม่ เราต้องใส่ถุงเท้าด้วยใช่ไหม ใช่ไหมกลางนี้มันมีสะพานกระจกนะ ถึงข้างล่าง
他底下走没关系的，他底下走。
ตกไปตุยแน่เลยครับ นี่ถ้าตกไปก็ตุยอย่างเดียว
冰了完了，这当兵的，捡冰呢。
เอานี้ไหมถ่ายนี้ไหม
ติดกันแล้ว
你不是带了5分钟了吗？你不带分钟到妹妹。
โชคดีมาก สุดๆแหละ ใช่ไหมอวตารก็ฝนไม่เปียกไม่ร้อนอีกด้วย
เออนี่มันทำเหนียว
ไม่ลื่นเลยใช่ไหม
ๆลื่นตรงกระจกอะ
ถ่ายไปเลยอยากถ่ายก็ได้ครับ อ่ะ